เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะอำเภอเกาะลันตาแถลงข่าวเทศกาลโลโก้ I Love at กระบี่หกห้าประชาสัมพันธ์ภายใต้ชื่องานท่องเที่ยวให้สนุกมีความสุขกับชุมชนเกาะลันตา สองพันยี่สิบสอง ระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนกระจายรายได้สู่ชุมชนนายนพรัตน์ ศรีพรหม นายอำเภอเกาะลันตา นายสงัดพืชพันธุ์ พัฒนาการจังหวัดกระบี่ นายอะมานมัดอะดำ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ และเทเกี่ยวข้องรวมแถลงข่าว การจัดงานเทศกาลโลโก้ I Love at กระบี่ภายใต้ชื่องานท่องเที่ยวให้สนุกมีความสุขกับชุมชนเกาะลันตา สองพันยี่สิบสอง ระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะพระแอะเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ผ่านทางกิจกรรมงานทั้งสามวันดังกล่าว ประกอบด้วยการจัดแสดงและจำหน่ายโปรแกรมการท่องเที่ยวของสิบชุมชนท่องเที่ยวอำเภอเกาะลันตา ได้แก่ชุมชนคลองยาง ราปู รามาด คุ้นสมุทร ลังซอด ท่อนลิบง ศรีรายา เกาะปอ สังกาอู ทุ่งยี่เพ็ง โต๊ะบาลิ้ว และซาลาดาน การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และอาหารพื้นบ้านของสิบชุมชนท่องเที่ยว รวมกันมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลิตภัณฑ์อาหารดีเด่น ข้าวน้ำพริกแดดเดียว เมียงเหนียวซ่องดัง แกงแพะพื้นบ้าน ข้าวเหนียวต้มใบมะพร้าวผลิตภัณฑ์ดินผ้าบาติก ลันตาบาติก ผลิตภัณฑ์ภาชนะจากธรรมชาติ กะปิกุ้งเท โดยใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และโปรแกรมท่องเที่ยวโดยชุมชน ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ผ่านการจัดแสดงและจำหน่ายโปรแกรมการท่องเที่ยวโดยชุมชน ทำให้ชุมชนท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักในกลุ่มของผู้ประกอบการท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไปและมีการจับคู่ธุรกิจ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างชุมชนกับภาคธุรกิจท่องเที่ยวกระแสหลัก ชุมชนเกิดมีรายได้จากการจัดแสดง และจำหน่ายโปรแกรมการท่องเที่ยว และสินค้าชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว กระจายรายได้สู่ชุมชน ณ ประภัสมณีแสง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลา รายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน